Ford Ranger นะคะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.2 คันนี้นะเนเน่และน้องหวานนะจ๊ะ เปิดจองแค่ 100 ได้รับส่วนลดถึง
40,000 บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลและ
น้องหวานอายุน้อย1 กิโล
<laughs> วันนี้นะคะเรานำ Ford Ranger นะจ๊ะที่ลูกค้านะคะ ตามหามานะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เอา 4 ประตูมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านหน้าค่ะว่าด้านหน้านะคะ สวยงามยังไงบ้างน้องหวานจ้าด้านหน้าเป็นยังไงจ๊ะ
กระจังหน้าของเขานะคะเป็นโครเมียมตัดกับสีเทาๆสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีตาไฟมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะกระจังหน้าแล้วก็คือด้านหน้าก็คือสวยมากย้ำก่อนนะว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะลูกค้าค่ะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะไป
คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนล้างทำความสะอาดให้นะคะ สปาให้ใหม่ทั้งหมดเลยจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
มาดูกันที่ล้อก่อนเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กอะไรคะเนี่ย
คันนี้นะได้เป็นแม็กอันดรอยจากศูนย์เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวยางนะคะเดี๋ยวน้องหวานกับเมเน่จัดให้เลยนะเดี๋ยวทำให้เป็นยางใหม่เลยค่ะ
ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่นั่นเองนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
คันนี้นะคะ เขียนรายละเอียดไว้ที่ด้านข้างนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ
แมน
ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีอะไรนะคะเนี่ย
กระจกมองข้างของเขานะคะเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็มีสีดำตัดมาด้วยค่ะและบอกก่อนนะคะว่าจองกับน้องหวานและเนเน่เท่านั้นนะเราติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคันจ้า
แล้ววันนี้นะคะได้โปรโมชั่นไปเลยเฉพาะคันนี้นะคะ จอง 100 บาทได้รับส่วนลดถึง
40,000 บาท
อยากได้นะคะ ให้รีบทักและโทรมาหาเนเน่และน้องหวานนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่างนะคะ หรือจะโทรหาเราสองคนโดยตรงได้เลยค่ะที่เบอร์
0614786595 จ้า
0926515436 ค่ะ ด้านหลังนะคะ โลโก้ค่ะฟอร์ดสวยๆเลยตัดกับสีของตัวรถนะคะ สัญลักษณ์ XLT ขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราให้ดูแม็กไลเนอร์ของเขานิดนึงนะคะบอกก่อนนะว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานและไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ
รอยอาร์คและรอยม้าค่ะ
ก็ นี่
ยังอยู่ครบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จากโรงงานดูจากนิ้วน้องหวานได้เลย
ใช่ค่ะบอกก่อนนะว่าทุกอย่างมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจนะคะวันนี้นะจองแค่100 บาทเท่านั้นค่ะ
จอง 100 นะ ส่วนลดไปเลย 40,000 จ้ะย่อกันนิดนึงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราจะให้ดูนี่จ้าคัสซีค่ะ
ดูเลยคะ ค่ะ
คัสซีเป็นยังไงคะคันนี้น้องหวาน
บอกก่อนนะว่าไม่มีสนิมเลยสำหรับคันนี้สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้นิดนึงก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ บอกเลยค่ะว่ากริบนะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนเน่จะให้น้องหวานนะคะ พาชมด้านในเอาน้องหวานเดินไปไกลมากเลยทุกคน จะเข้าไปเองก็ยังไงอยู่กลัวจะบังมิดนะจ๊ะ
ค่ะมาจ้ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในกับวันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ตึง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 ก็คือเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ระบบฟังก์ชันของเขามาครบเลยพร้อมใช้งานมากเลยนะคะสำหรับระบบแอร์อะไรอย่างนี้มีครบมาเลยสำหรับคันนี้นะ สวยมากจริงๆนี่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 ให้ดูก่อนนะคะเขาเรียกว่าอะไร พลาสติกนะคะ ยังไม่มีการแกะเลยนะคะสำหรับพลาสติกตัวนี้เดี๋ยวแอบส่องหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ กระจกก็คือแบบมีไฟมาด้วยค่ะลูกค้าขา กระจกของเขาก็คือมีไฟติดมาให้ด้วยเลย ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกับเณเน่กันดีกว่าค่ะ ไป
มาเลยค่ะ เปิดห้องเครื่องไว้รอแล้วนะจ๊ะ เปิดฝากระโปรงไว้รอแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เป็นโช้คนะ ทุ่นแรงไม่ต้องยกกันให้เมื่อยแขนนะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มค่ะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะเณเน่บอกเลยว่าเดี๋ยวที่ร้านนะคะ หรือว่าเณเน่กับน้องหวานเนี่ยจะเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ รวมถึงตัวกรองอากาศนะคะ แบตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
มั่นใจได้เลยออกรถกับเราไปใช้งานได้เลยทันทีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อ่นจ้ะ
ใช ค่ะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆเลยนะสำหรับคันนี้เนาะเวลาเปิดหรือเวลาดึงอะไรอย่างนี้ใช้งานได้ง่ายมากและที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ขับสบายด้วยนะคะสำหรับพี่ๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แค่โอนจองผ่านช่องทางออนไลน์ง่ายๆจ้า
แล้ววันนี้นะคะ ย้ำโปรจองกันหน่อยเพราะจองถูกมากนะคะ และให้ส่วนลดสูงมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ จอง 100 ได้รับส่วนลด
40,000 บาทกลับบ้านไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าตอนนี้เนาะเฉพาะโปรจองออนไลน์เท่านั้นค่ะ
คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาปกติถ้าไม่ได้รับส่วนลดนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 575,000 บาทเลยนะ 575,000 บาทเลยนะคะ แต่ถ้าโอนจองแล้ว
ใช่ค่ะ
100 วันนี้คันนี้เหลือแค่ 535,000 บาทเท่านั้นค่ะ 535,000 บาทเท่านั้น อยากได้ราคาดีๆแบบนี้ต้องทำยังไงคะน้องหวาน
ใช่แล้ว ถ้าใครอยากได้ราคาดีๆแบบนี้โทรหาหวานเลยที่เบอร์ 0614786595 จ้า
รีบทักรีบโทรมานะคะ ก่อนโปรโมชั่นจะหมดก่อนหรือว่าของแถมจะหมดก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากได้รีบมาไวๆเณเน่และน้องหวานนะคะ รอรับสายอยู่วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องคิดถึงใครคะน้องหวาน
ต้องคิดถึงเราสองคนเลยที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย